คนให้เข้ากันเลยนะคะท่านผู้ชม
โอเค
เราต้องกะว่าให้มันเข้ากัน ให้มันเหมือนโม่ปูนอ่ะ
โอ
อันนี้คือมือใหม่สูตรมือใหม่นะคะ
้
เนี่ยมือใหม่ต้องทำสูตรนี้นะคะ ก็คือเราไม่เทปูนหมดทีเดียว ถ้าน้ำมันเหลวไปแล้วก็ เอาปูนมาโรย
อ๋อ
นี่คือสูตรสำหรับมือใหม่
อืม
เนี่ย
เออ ไม่เปลืองปูนด้วยนะ <laughs>
เดี๋ยวเหนียวติดไม่ติดเดี๋ยวไปดูตอนบล็อกอีกทีหนึ่งท่านผู้ชม เนี่ย เหมือนดินไหมล่ะ
เหมือนดิ้นเลยสีเหมือนดิ้นเลย
เดี๋ยวมันดูดินทำไมมันเกาะเหนียวกิ๊กไปดูสิ
เออ
มาดูไป
มาไปดู นี่ ดูสีดิน <laughs> นี่เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเป็นสีดินแบบนี้ เออ แน่นกล่องปึ๊ก ดู แน่นอนแน่นอน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วจ้า
มาแล้วมาแล้ว
เราก็ต้อง
แล้ว ราดลงไปอีก
เพราะว่าบล็อกเรามัน ต้องไม่ให้บล็อกแห้งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเวลาแกะเราจะแกะยาก อุปกรณ์ก็ไม่ได้หาอะไรหาที่มี อาวุธใกล้มือนี่แหละ
<laughs> จริงๆ
ดีบ่ท่านผู้ชม
ดีสิ
มาเบิ่งเด้อท่านผู้ชม เราก็ต้องบล็อกอย่างรวดเร็วเลยนะคะเวลาลงนี่เราต้องลงอย่างรวดเร็วเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็มาแกะกัน
นั่นนะ
แล้วก็ยัดให้เต็มทุกช่องนะจ๊ะท่านผู้ชม มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะ
อืม
เนี่ยดูสิ
อือหือเออว่ะ
ดูสิ
ก็เนียนนะ เป็นเนื้อเหมือนเนื้อดินแล้วไม่ใช่เนื้อปูนแล้วนะ <laughs> นะ
สีสวยนะแต่เหนียวกึกกันเนี่ยเห็นไหม
เออ ใช่เหนียวกึกเลย
เนี่ย แน่นเลย
อืม นั่นจริงนั่นจริง เชื่อเชื่อ อืม
ปาดอย่างรวดเร็ว ต้องรีบแกะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องแกะรีบแกะบล็อก
อือหือ ปาดอย่างรวดเร็วใช่ไหม เดี๋ยว ไง
อันไหนไม่เต็มเราก็เติมนะจ๊ะท่านผู้ชม โอ้จักบอ
จับสิ
โอ้ช่างต่ออิฐ ช่างอิฐช่างอิฐ
<laughs> ช่างอี <laughs>
ช่างเฟิร์น
ช่างเฟิร์น
ดินเลยนั่นเนี่ย พี่ชาติบอกเหมือนดินเลยอ่ะ
เออมันดินเลย
หนูเอาดินผสมไง
อันนี้มันส่งไง
จ้าประหยัดทรายประหยัดปูน
<laughs> ดินจอมปลวกกันอ่ะใต้นะพี่จอด
มันเหนียวอยู่แล้วนะ
ใต้มันเหนียว
มันก็เลย สูตรประหยัดไง ประหยัดแต่ได้ประโยชน์ <laughs> ประยุกต์
อืม
ใช้
อืม
เดี๋ยวเราก็จะแกะบล็อกนะคะท่านผู้ชม
อือฮึ
นิดเดียวนะคะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งหนีไปช่องอื่นนะ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชม อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อ อะไรน้ำร้องไงนะ
อืม ลำ ลำคาญก็บอกกันเด้อ ที่บอกกันนะ <laughs> เฮาอี
ที่บ่เสนอไปหาไปทักเจ้าอีก
ฮู้ ว่าบ่มีสีก็แล้ว
อันงานอดิเรกนะคะท่านผู้ชมงานอดิเรกตอนโควิดนะคะท่านผู้ชม เรามาแกะบล็อกกัน อันนี้ประมาณนี้เราก็แกะได้แล้วนะคะท่านผู้ชมพอแกะแล้วเราก็มาปรับหน้าอีกทีนะคะเดี๋ยวเราก็ก่อนจะแกะเราก็ต้องเคาะป๊อกๆนะคะดูมัน เนี่ยสัญญาณว่าต้องแกะแล้วนะเนี่ยบอกเขาจะแกะเธอแล้วนะจ๊ะ
ดูดิเขาเก่งขนาดนี้แกะคนเดียวก็ได้ด้วย เออ ธรรมดาที่ไหน เออ
ใครบอกว่าจะแกะคนเดียวละจ๊ะ
เอาละ
ท่านผู้ชม ฉันไม่ประมาทนะจ๊ะท่านผู้ชม
โอเค เคาะมุมนั้นน่ะ
ต้องเคาะไปด้วยนะคะท่านผู้ชม
นั่นแหละ เปิดหมูดิ ไม้หมู ไป เคาะตรงนี้หน่อย เคาะให้ปูนมันลง สวย สวย สวยอันนั้นเคาะ
ถ้ามันไม่ลงก็กดได้ท่านผู้ชม
ใช่ใช่ ไม่ลงแล้วก็กดลงไปสวย สวย
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็แต่งอยู่ดีไง
ขึ้นแล้ว สวยขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้ว
อืดอืดอืดว้า
อึ๊บ
คอยที่ปาดให้เบิ่ง
นี่
เมื่อยบอ นี่คือเราจะปาดเลยนะคะท่านผู้ชม
ก็ อืม
ให้มันติดไง
อืม
เราจะได้ไม่ต้องมาหยอดปูนตามรูน่ะ อันนั้นมันไม่ติดเราต้องหยอดปูนตามรูไปดูสิ
อืม
เราต้องหยอดปูนอีกรอบ
อืม
ปาดอีกแล้วเราก็มาแต่ง เพราะว่าออกแบบบล็อกมา ลืมเผื่อว่าต้องปาดนะเนาะ
อือหือ
ลืมเผื่อว่า มันไม่เป็นร่องไง
อืม
เนี่ยแล้วเราก็กรีด เอาอย่างเงี้ย มันจะสวยกว่า
จำได้ไหม
เธอจำได้ไหม ผู้ชายหน้าตาเหล่ๆ
นั่นแหละนั่นแหละ เออ อืม
ไม่ต้องปาดลงลึกหรอกท่านผู้ชม
อืม อืม แถว แถว
ซื้อบอกกับพี่น้อง
อืม ตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง
ตรงไหนล่ะจ๊ะ
นี่ครับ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 
ปาดแล้วนี่คะ
ครับ
อันนี้ด้วยไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะเนี่ย
ไม่ใช่จ้า
ฮะ
เส้นในจ้าเส้นนี้จ้า
อันนี้ใหญ่แล้วเหรอ
ใช่
อันนี้อันใหญ่ใช่ไหม
ใช่อันนอกนี่อันใหญ่จ้ะ
อ๋อ ใช่ไหม แค่นี้ใช่ไหม
นี่นี่นี่เส้นนี้เส้นหนึ่งเนี่ย
อ้าวเหรอ อ๋อนี่ไง โอ้ยข่อยแนมว่าเห็นเจ้า ข่อยเอาไหม นี่ท่านผู้ชมมันแต่งได้นะคะเนี่ยอยากได้รูปแบบไหน เนี่ย งามบ่คะพี่น้อง ค่ะท่านพี่น้องเดี๋ยวรอมันแห้งแล้วก็มาฉีดทาสีนะคะท่านผู้ช
งาม โอเค
ม เพียรประกาศท่านผู้ชมดู ตรงนี้ นี่ค่ะท่านผู้ชม หลังจากเราถอดบล็อกแล้วเนาะ
อือฮึ
แล้วก็ทำแล้วก็อันสำหรับปูนที่เหลือนะ
อ่า
ที่เราผสมแล้วก็ นี่นะคะ
อ๋อ
เสริม
มันเป็นก้อนมาแปะข้าง
เพื่อ
ๆให้มันแน่น
<laughs>
แล้วก็แข็งแรง
ให้ฐานมันแข็งแรง
ใช่
ยึดไว้เลยไง ยึดฐานไว้เลย
พูดถูกไหม
ย่า ยึดฐานไว้เลยค่ะท่านผู้ชม
<laughs> นี่อัดต่อ
ยึดฐานให้เสร็จเลยนะคะท่านผู้ชมยึดจนหมดนี่แหละค่ะ
ใช่ เอาปูนี้เผื่อเลยเผื่อแล้วใช่ไหม
เผื่อไว้ยึดฐานเนี่ยค่ะ พอแห้งปุ๊บนี่ก็จะแข็งอย่างนี้ไง
อ๋อนี่ไงเออใช่ใช่
เนี่ย
จะแข็งแบบนี้
จ้ะ เนี่ยอันนี้คือเกี่ย เนี่ย
อ๋อนั่น
คือ